ถ่ายตัวเองหรือว่าถ่าย
안녕하세요 ได้ยินไหมคะ ตอนนี้วันที่ 14 กุมภาพันธ์ 2013 พออยู่ที่เกาหลี มีคนบอกว่าให้ทำคลิปส่งมาให้ดูหน่อย สภาพหน้าตอนนี้คือเปลือยๆ ตอนเช้าตื่นได้สักพักแล้วแล้วก็มาทาน breakfast กัน
จะส่งไปให้ผัว ฮัลโหลวันนี้วันอะไรนะ
นี่นะคะ นี่เป็นพี่สาวพี่ปอนะคะ
กุมภา
อันนี้เป็น
14 กุมภา ปล่อยสักปีหนึ่ง
เพื่อนๆพี่ปุ้ยแล้วก็
อะไรนะให้สามีฟรีสักปีหนึ่ง
นี่นะคะ พี่หนึ่งค่ะ
รู้จัก รู้จักก็ไม่ได้ ไม่รู้
อันนี้คือร้านเขาเรียกอะไรล็อบบี้ของโรงแรมวิวาดีพาร์ค
อีวา
สกีรีสอร์ท ก็ตอนนี้หน้าไม่ต้องแต่งก็ได้เพราะว่าไม่เคยรู้สึกหน้าดีขนาดนี้มาก่อนลูกจุ่มจนไม่มีเลยตั้งแต่ตื่นเช้ามา อากาศที่นี่หนาวมากมากเมื่อกี้เดินฝ่าลมหิมะมาค่อนข้างหนาวเลยทีเดียวน่าจะ-5น่าจะได้ แล้วก็แต่ว่าไม่มี
เยอะเวอร์สีเยอะไปไหม
snowflake เท่าไหร่ก็คือหิมะไม่ตก
เจ๊สัตว์เป็นไง
ลอง มาอยู่ที่เกาหลีหนึ่งวันทำให้ได้รู้ว่า
เพราะคนเยอะมากเดี๋ยวตอบเข้าไปอ่ะ เดี๋ยวพี่ชูไปนั่งตรงกลางให้
ทำไมสาวเกาหลีถึง
ploy ถ่ายรูปดีกว่า เราถ่ายแล้วก็ส่งไลน์ส่งไลน์ส่งไลน์
ผิวดีหุ่นดี
อย่าเพิ่งใส่
ผิวดีเพราะว่ามันหนาวหนาวตลอดทั้งปีคือหนึ่งปี
ต้องใส่เอากล้องเน็ตน่ะ
ก็จะหนาวอยู่ 9เดือนแล้วก็
ถ้าเจอ Wi-Fi แล้วแชร์
ไม่มีแมลงให้กัด
แชร์ลงไปใน
จะร้อนขนาดไหนก็คือไม่มีแมลงให้กัด แล้วก็น้ำที่ใช้อาบเนี่ยมันเป็นน้ำอุ่น น้ำอุ่นที่มันเป็นน้ำแร่ไม่ใช่เป็นน้ำอุ่นน้ำประปาบ้านเรานะของเขาเป็นน้ำแร่
แต่ซื้อโทรศัพท์แชร์ไอ้ซื้อกล้องแชร์ไปละ
ซึ่งน้ำที่ออกมาจากก๊อกของเขาสามารถดื่มได้หมด
เคยเห็นในหนังถ้าเมมเต็มตายเลยนะนี่
แล้วก็
กะว่าแบบจะแชร์ เพราะมันจะไป
ในส่วนของนะ
drop off ได้นะพี่
ในเวลาล้างหน้าเนี่ย น้ำที่เป็นน้ำเย็นหรือว่าน้ำอุณหภูมิปกติของเขาหมายถึงเย็นมาก
ทำเป็น
เย็นเหมือนกับน้ำแข็งที่มันละลายอะ่ะ
บ้า
แล้วเวลาล้างหน้าก็คือจะรู้สึกว่าหน้าชา
บ้าเลยถ่าย
รูจุ๋มจนมันก็จะหดลงเลยทำให้รู้สึกว่ามัน ทำให้มันกระชับขึ้น แล้วผิวเราผิวรู้สึกว่าผิวดีขึ้น อันนี้ที่เห็นเป็นรอยแดงๆนี่คือยังไม่มีอะไรอยู่บนหน้าเลยนะ มันก็เลย
ลุกง่ายใช่ไหมถ่ายรูปให้หน่อย
แดงขึ้นมา
พอดีน้องสาวพี่มันคุยกับแฟนอยู่
กลาย เป็นว่า
วัยรุ่นที่คุยกับแฟนอยู่
เลยหน้า เป็นแบบนี้ แล้วก็เดี๋ยววันนี้จะไปกันที่สกีรีสอร์ทซึ่งทำให้หนาวมากผิดปกติ
แล้วพี่หนูไปไหน ไม่พี่ชูต้องมานั่งกลาง
เสื้อผ้าที่ใส่ในวันนี้มันก็จะเป็นหลายชั้นหน่อย อย่างอันนี้เป็น Heattech อันนี้เป็น long john แบบ
หน้าไม่ได้แต่งยังไม่ได้ทาแป้งโอ้ยหน้าเนียน
เป็นบู เป็นผ้าวูลซึ่งมันจะแบบว่า
เลว
หนานิดนึงอะแต่ไม่ได้กันมันไม่ได้กันหนาวเท่าไหร่นะ แล้วก็อีกอันหนึ่งที่จะใส่นี่ก็คือเสื้อโค้ทเป็นผ้าวูลเหมือนกันข้างใน แล้วก็อันนี้เป็นหมวก อันนี้หูจำเป็นค่ะ แล้วก็
เสื้อสองตัวเนี่ยเอาแล้วใส่ผ้าอีกทำไม
เดี๋ยว จะมี ถุงมืออีก ซ้อนกันเลยสองคู่
ไป เสร็จจะได้ออกไปถ่ายข้างนอกไง โอ้ยไอ้ปุ้ยหน้าเนียนกิ๊บตั้งแต่มันเริ่มลงทั้งลงพื้นลงเขาลงแป้ง
เดี๋ยวตอนนี้ไกด์เขากำลังจะออกพาออกไปที่สกีข้างนอกแล้ว คาดว่าคงหนาวน่าดู แต่วันนี้มีข่าวดีตั้งแต่เช้าคือรองเท้าขาด เนื่องจากเมื่อวานไปเล่นหิมะมา รองเท้าหิมะกัดรองเท้า รองเท้าขาด เดี๋ยวต้องซื้อรองเท้าใหม่หนึ่งคู่ <sighs> เดี๋ยว หลังจากเล่นหิมะแล้วเป็นไง เดี๋ยวจะให้ดูสภาพกันอีกที เดี๋ยวงั้นเดี๋ยวขอตัวไปขึ้นรถก่อนแล้วกัน บ๊ายบายค่ะ
แล้วกินอีกป่ะเนี่ย